ใครที่เป็นสายหุ้นยาแล้วก็ชอบหุ้น growth นะครับ น่าจะรู้จักหุ้นนี้นะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือหุ้นของ Regeneron Pharmaceutical นะเพื่อนๆ ในอดีตที่ผ่านมานะฮะราคาวิ่งได้ค่อนข้างดีมากๆนะ และก็น่าจะเป็นแม่ทัพนะครับ เป็นตัวที่ช่วยให้พอร์ตของเพื่อนๆเนี่ยบวก เพราะราคาเนี่ยวิ่งทะยานขึ้นไปนั้นเพื่อน ไป peak อยู่ที่ประมาณ 1,200 เหรียญนะฮะ และหลังจากนั้นนะฮะหุ้นก็ดิ่งนะครับ ทะยานลงมาอย่างต่อเนื่องนั้นเพื่อน แล้วก็เรียกได้ว่าไหลลงมาแทบจะเป็นน้ำตกเลยทีเดียวนะครับ และในตอนนี้นั้นเพื่อนก็ลงต่ออีกนะครับ จากราคา 1,200 เหรียญ ตอนนี้นะครับก้าวสู่ 400 ปลายๆแล้วนะเพื่อน ราคาหุ้นในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 491 นะ เกิดอะไรขึ้นกับบริษัทนี้นะครับ พื้นฐานยังดีอยู่หรือเปล่านะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้จักหุ้นนี้ วันนี้เรามาทำความรู้จักหุ้นนี้ไปพร้อมๆกัน และเข้าไปดูพื้นฐานกันหน่อยนะว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะฮะ ขายยาอะไรกันบ้างนะเพื่อน และในอนาคตเนี่ย จะไปต่อได้มากน้อยมาก ซึ่งถ้าเราวัดจากจุดสูงสุดนั้นเพื่อน จากปลายยอดเลยนะฮะ ราคาในตอนนี้นะครับ ลงมาแล้วนะฮะ เกือบ 60% นะเพื่อน จากที่ผมวัดให้เพื่อนๆดูนะฮะ อยู่ที่ประมาณเกือบ 59% นะ ถือว่าเป็นการลงที่หนักมากที่สุดของหุ้นนี้นะฮะ แล้วก็ลงมาตั้งแต่นะครับ โอ้โห ตั้งแต่ เกือบปลายปีที่แล้วเพื่อนๆลงแบบไม่พักเลยทีเดียวนะ และการลงมาในครั้งนี้นะเพื่อนเป็นการลงมาต่ำที่สุดนะ นับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับบริษัท Regeneron นะเพื่อนๆ Pharmaceutical ตัวย่อ REGN กันหน่อยนะครับเพื่อนๆ บริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัท Biotech ชั้นนำของโลกเลยนะเพื่อนๆ ติดท็อป 20 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ บริษัทเนี่ยค้นคว้าวิจัยพัฒนายาและก็นวัตกรรมใหม่ๆนะเพื่อตอบสนองต่อความต้องการทางการแพทย์ที่สำคัญของโลกของเรานะเพื่อนและยาจากบริษัทนี้เนี่ยก็ได้สร้างชื่อเสียงนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงวงการการรักษาทางด้านการแพทย์ในหลายๆด้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆโรคเกี่ยวกับดวงตา ภูมิแพ้ มะเร็ง แล้วก็โรคหายากนะครับสำหรับยาเด่นๆ ยาบล็อกบัสเตอร์ของบริษัทที่สร้างรายได้เข้าไตรมาสนะเพื่อนกลุ่มแรกนะก็จะเป็นยา ที่ชื่อว่าไอเลียนะกลุ่มยานี้เนี่ยก็จะเป็นยาหลักนะที่รักษาโรคจอประสาทตานะเพื่อนยานี้เนี่ยก็สร้างรายได้ให้กับบริษัทเนี่ยค่อนข้างเยอะนะกลุ่มยาที่2นะเพื่อนก็คือยาในกลุ่มของภูมิคุ้มกันนะฮะ บำบัดมะเร็งนะยาตัวนี้เนี่ยก็มีความสำคัญมากๆนะครับในปัจจุบันนะฮะแล้วก็ยาของบริษัทนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในยาที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะยาตัวนั้นก็คือยา ลิตาโยนะไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยากลุ่มที่3นะก็คือยากลุ่มสำหรับโรคผิวหนังแล้วก็ภูมิแพ้ แล้วก็สภาวะแพ้อื่นๆนะครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยชื่อกลุ่มยาว่า Dupixent นะครับ ซึ่ง3 บล็อกบัสเตอร์ ตัวนี้เนี่ยก็จะสร้างรายได้นะครับให้กับบริษัทอย่าง Regeneron นะเพื่อน และนอกจากนั้นก็ยังมียาอีกหลายตัวนะครับที่ขายอยู่นะ แล้วก็ที่กำลังยื่น FDA อยู่ด้วยนะครับสำหรับถ้าถามว่าจุดแข็งของบริษัทนี้เนี่ยคืออะไรนะเพื่อน จุดแข็งของเขาก็คือนวัตกรรมแล้วก็ R&D นั่นเองครับ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยมีแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยนะ ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์นะครับช่วยในการค้นพบแล้วก็เร่งนะฮะในการค้นพบยาเนี่ยให้มันเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ Regeneron นะเพื่อน Genetic Center นะฮะมีฐานข้อมูล DNA ขนาดใหญ่นะเพื่อในการพัฒนายานะแถมบริษัทเนี่ยก็มีการทุ่มงบประมาณลงทุน R&D สูงมากๆนะซึ่งสูงประมาณ 3,000 ล้านเหรียญเลยนะใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะรวมถึงบริษัทเนี่ยมีทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็มี partner ที่ค่อนข้าง ระดับโลกเหมือนกันนะเพื่อนบริษัทเนี่ย มีการลงทุนนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์นะร่วมกับบริษัทชั้นนำนะเพื่อนอย่างบริษัท Sanofi นะฮะแล้วก็อย่างบริษัทอย่าง Bayer นั่นเองนะครับ แถมบริษัทนี้เนี่ยยังมีความสามารถในการผลิตนะฮะเพื่อนๆมีกำลังการผลิตที่ดีนะฮะแล้วก็มีโรงงานเยอะนะฮะมีการลงทุนในการสร้างโรงงานอยู่เรื่อยๆนะครับแถมยาที่อยู่ใน pipeline ของการรออนุมัติจาก FDA เนี่ยก็มีสูงถึงอีก 17 รายการนะบริษัทเนี่ยมีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะเพื่อนอัตรากำไรของบริษัทเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากๆนะครับเงินสดแล้วก็หลักทรัพย์ในตลาดเนี่ยค่อนข้างมีมากนะและหนี้สินของบริษัทเนี่ยต่ำนะสะท้อนวินัยทางการเงินที่ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวเราไปดูกันใน part หลังนะว่างบการเงินของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะเพื่อนถ้าเราเอาบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในภาคส่วนของ Biotech นะมาเรียงกันนั้นเพื่อนเราก็จะเห็นว่าหุ้นที่เรากำลังพูดถึงนะ REGN หรือ Regeneron นั้นเพื่อนอยู่ที่อันดับที่ 20 ณ ตอนนี้นะครับและมูลค่า Market Size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 53 billion ฮะทีนี้เรามาดูประวัติการเติบโตทางด้าน Market Size ของเขากันหน่อยนะว่าตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ย มูลค่าของบริษัทเป็นอย่างไรบ้างนะเข้าตลาดเมื่อปี 1996 นั้นเพื่อนจาก IPO ณตอนนั้นฮะ 0.33 billion ครับก็เข้าชุดตลาดช่วงแรกเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วก็เริ่มเติบโตขึ้นมาได้นะถ้าเราดูในระยะยาวนะเพื่อนก็ถือว่าเติบโตขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญแล้วก็ค่อนข้างสวยงามนะแม้จะผ่านวิกฤตมาหลายวิกฤตนะแต่บริษัทก็เติบโตได้ตลอดนะครับจนถึงปี 2024 นะเพื่อน มูลค่า Market Size นะจาก 129 billion นะดิ่งลงมาเหลือประมาณ 53 billion ณตอนนี้นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนะมาจากการหมดสิทธิบัตรของยาบล็อกบัสเตอร์ของเขาอย่างที่ผมบอกไปนะ แล้วก็อันที่2นะการค้นคว้าการวิจัยทางเทคนิคนะไม่ประสบผลสำเร็จด้วยนะครับ แล้วก็มันก็ลากยาวมาโดยตลอดนะฮะประกอบกับไตรมาสนั้นเพื่อนก็อาจจะ ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจของนักลงทุนมากนักนะฮะมันก็เลยโดนเทขายลงมาขนาดนี้นะครับเพื่อนทีนี้ลองมาดูเป็นตัวเลขหน่อยนะว่าตั้งแต่เข้าตลาดมานะตัวเขียวจะมากกว่าตัวแดงจริงหรือเปล่านะเข้าตลาดแรกๆเนาะธรรมชาติของหุ้น IPO นะก็ยังคงแดงอยู่นะเพื่อนหลังจากที่ยืนได้นะก็เริ่มเติบโตมาเรื่อยๆนะเพื่อนสังเกตนะว่าตัวเขียวเนี่ยจะเยอะมากขึ้นนะครับและตัวแดงเนี่ยเจอได้น้อยมากนะเนี่ยก็ค่อยๆไต่ Market Cap มาเรื่อยๆนะเพื่อนจนถึงปัจจุบันนะอยู่ที่ประมาณ 53 billion นะครับแล้วก็ถ้าเรามาพิจารณานะเพื่อน มูลค่า Market Size นะฮะลดลงต่อเนื่องมานะครับปีกว่าแล้วนะปี 2024 เนี่ยลดลงไปประมาณ 18%เนาะแล้วก็ปี 2025 เนี่ยมูลค่า Market Size หายไปแล้วนะครับประมาณ 31% นั่นเองนะครับ พื้นฐานหุ้นจาก Investing Pro เป็นอย่างไรบ้างนะฮะราคาตอนนี้นะเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปเนาะตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยราคามันอยู่ในช่วงของตลาดเปิดนะฮะมันก็เลยอาจจะเหวี่ยงนิดนึงนะมันจะปรับขึ้นปรับลงนะเพื่อนอันนี้ไม่ต้องตกใจนะมูลค่าของหุ้นนั้นเพื่อนยังคงมี upside อีกเยอะมากๆนะ upside อยู่ที่ประมาณ 53% เลยนะครับแล้วก็ Financial Health จาก Investing Pro นะเพื่อนได้เกรดที่สวยมากๆนะ Great Performance เลยนะครับทั้ง Cash Flow ที่ค่อนข้างดีนะฮะ Profit ก็ดีนะฮะ Momentum ก็ดีนะฮะ Growth อาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับ Value ก็ในตอนนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะฮะไม่ได้ถูกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับทีนี้เราลองมาดูราคาย้อนหลังกันหน่อยนะเพื่อน 3 เดือนที่ผ่านมานะราคาหุ้นลงไป 28% นะฮะ1 ปีที่ผ่านมาลงไป 48% ครับ 5 ปีที่ผ่านมาติดลบนะฮะ 18% นะเนื่องจากว่า ลงไปค่อนข้างลึกนะแล้วก็ 10 ปีที่ผ่านมานะราคาหุ้นก็ยังคงติดลบอยู่นั่นเองนะครับสำหรับราคาหุ้นตัวนี้เนาะ ทีนี้เราลองมาดู earning history กันหน่อยนะตั้งแต่เข้าตลาดมาเราจะเปรียบเทียบระหว่าง EPS นะเพื่อนๆแล้วก็รายได้แล้วก็การเติบโตต่อปีนะครับจะเป็นอย่างไรนะ หุ้นนี้นะครับมีให้ดูตั้งแต่ปี 2020 เนาะเป็นต้นมานะเพื่อนๆ EPS ทำได้ค่อนข้างดีนะ นี่การเติบโตก็อาจจะไม่ได้ร้อนแรงมากนักนะเพื่อนแต่ถือว่ามีการเติบโตที่ดีเสมอมานะครับ มีการเติบโตบ้างนะมีการชะลอตัวบ้างนะเพื่อนๆจะสังเกตว่าปี 2022 นะในช่วงของวิกฤตเงินเฟ้อนะในช่วงที่เงินเฟ้อพีคๆเนี่ย บริษัทก็ เติบโตชะลอตัวเหมือนกันนะเพื่อนจากก่อนหน้าเนี่ยที่เติบโตในระดับ 30-40% นะถือ 100% ครับนี่นะครับ EPS ก็ค่อนข้างสวิงเหมือนกันนะเพื่อนเนี่ยดีเป็นบางไตรมาสนะถ้าดีก็ดีต่อเนื่องกันครับแล้วก็ drop ลงไปนะถือว่าค่อนข้างมีความผันผวนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเทียบแล้วนะ EPS ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆการพลาดไตรมาสเนี่ยน้อยมากนะฮะเพิ่งจะพลาดไตรมาสในด้านของ EPS เนี่ยแค่2ไตรมาสเองนะครับ นี่นะเพื่อนๆตัวแดงมีให้เห็นค่อนข้างน้อยนะและก็รายได้เนี่ยการเติบโตของรายได้อาจจะไม่ได้ค่อยเติบโตขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดแบบก้าวกระโดดเพื่อนๆในอดีตอยู่ที่1 billion 2 billion ใช่ไหม แล้วก็ลากยาว3 billion 4 billion มาเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้โตขึ้นแบบมีนัยสำคัญนะครับถ้าผมมองเนาะก็ อยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนไปทางดีนะอันนี้จากการดูของเรานะครับ แล้วถามว่าคู่แข่งของบริษัทนี้เนี่ยเป็นใครบ้างนะก็บริษัทยาที่อยู่ในภาคส่วนของ Biotech เลยนะฮะใครที่ทำยามะเร็งใครที่ทำยาเกี่ยวกับตาใครที่ทำยาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะฮะคู่แข่งเขาทั้งหมดเนาะอย่างที่เรานำมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูในตอนนี้นะฮะอันนี้ก็คือคู่แข่งของเขานะที่พอจะนึกออกในตอนนี้นะเพื่อนๆก็จะมี Gilead Science นะฮะมี AbbVie นะฮะมี Amgen นะฮะมี Merck นะฮะมี BMY นะแล้วก็มี Pfizer นะเราจะเปรียบเทียบเพื่อนๆ EPS growth นะฮะ revenue growth นะครับในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็ forward PE นะใครแพงสุดใครถูกสุดณตอนนี้นะเพื่อนดูที่แกน x ก่อนนะสำหรับแกน x เนี่ย EPS growth นะใครอยู่ทางขวามือสุดนะครับแสดงว่า EPS growth ดีที่สุดนะซึ่งไม่น่าเชื่อนะเพื่อนว่า EPS growth Pfizer คว้าไปนะ EPS growth นำโด่งมานะครับเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับตามมาด้วย Gilead ตามมาด้วย Merck นะ Regeneron ของเราก็เกาะกลุ่มอยู่กับ Amgen นะเกาะกลุ่มอยู่กับ อีกหลายๆบริษัทนะซึ่ง top 3นะก็ Merck Gilead แล้วก็ Pfizer เลยนะเพื่อนในส่วนของแกน Y นะ Revenue นะเพื่อนการเติบโตของรายได้ในช่วง 5 ปีโดยเฉลี่ยนะซึ่งบริษัทที่ทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือ Regeneron นั่นเองเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณ 16% ฮะในขณะที่บริษัทอื่นอย่าง Pfizer นะอยู่ที่ประมาณ 9% เท่านั้นเองนะครับใกล้อยู่ที่ประมาณ 5% นะ Merck ก็อยู่ที่ประมาณ 10% ครับถือว่า REGN ของเราเนี่ยเอาชนะไปนะครับในเชิงของการเติบโตของรายได้นะครับเฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมานะและถ้ามาดูอัตรา forward PE นะใครมีมูลค่าที่ถูกที่สุดณตอนนี้นะถูกที่สุดณตอนนี้นะครับดูจากขนาดของวงกลมได้เลยเพื่อนๆตัวที่ถูกที่สุดณตอนนี้ก็น่าจะเป็น BMY นะ BMY นะครับ BMY forward PE อยู่ที่เท่าไหร่นะ อยู่ที่ประมาณ 6.9 เท่านะฮะ แล้วก็รองลงมาก็เป็น Merck นะฮะ 8.6 นะฮะ รองลงมาก็เป็น Amgen นะฮะ ในส่วนของ Regeneron ของเรานะเพื่อนก็ forward PE อยู่ที่ประมาณ 15.7 ก็ไม่ได้ถูกมากจนเกินไปนะ แต่ถ้าเทียบกับตัวเขาเองในอดีตก็ถือว่า PE ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ และถ้าเพื่อนๆลองดูเทียบกับ Benchmark แล้วก็เทียบกับ S&P นะฮะ ราคาของ REGN เนี่ยก็คือเส้นแดงเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเอาชนะ Benchmark แล้วก็ S&P ได้นะครับ ค่อนข้างดีเนาะ มีในช่วงนี้ที่เขาปรับตัวลดลงมาเพื่อนๆ ก็ถือว่าแพ้ทั้ง S&P แล้วก็แพ้ทั้ง Benchmark เลยนะฮะ ซึ่งเป็นแค่ช่วงนี้นะเพื่อน ในอดีตเขาก็ถือว่าการเติบโตเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก่อนไปดูจังหวะลงทุนแวะดู Presentation ไตรมาสล่าสุดของเขากันหน่อยนะเพื่อน ก็คือ Q1 ปี 2025 นะฮะ เพื่อนๆจำ Blockbuster 4 ตัวนี้ให้ดีเนาะ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ ยาเกี่ยวกับอันนี้เกี่ยวกับตานะฮะ อันนี้เกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับ แล้วก็โรคทางผิวหนังเนาะ แล้วก็มียาอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกราฟคร่าวๆนะฮะว่าแนวโน้มการเติบโตดังด้านของยอดขายยาแต่ละประเภทเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆนะฮะ อันนี้ยา Dupixent นะเพื่อนๆ ก็คือยาทางด้านของภูมิแพ้แล้วก็ผิวหนังเนาะ ถือว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะฮะเนี่ย การเติบโตกราฟก็ค่อนข้างสวยนะ ทั้งในตลาดของ US นะเพื่อน แล้วก็ตลาดของ International นะฮะ ยอดขายก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้ลดลงนะครับ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของทรงๆ แล้วก็แต่ในระยะยาวเนี่ยมันก็ถือว่ามีการเติบโตอยู่นะครับ อันนี้ยาเกี่ยวกับจอประสาทตานะเพื่อน ยาตัวนี้คือยา Eylea นะฮะ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้บล็อกบัสเตอร์ของเขาเนาะ ยอดขาย Q1 ปี 25 เนี่ย drop ลงมานะ เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หุ้นโดนเทด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะ โดนเทด้วยนะครับ ถ้าเราไม่นับผลงานวิจัยที่ออกมาแล้วไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ อันนั้นก็โดนเทอยู่แล้ว เป็นปกติของภาคส่วนยานะฮะ โนโวก็เคยโดนเนาะ ที่ทำยาลดน้ำหนักออกมาแล้วสู้ลิลลี่ไม่ได้ สู้ไวกิ้งไม่ได้ โนโวก็เคยโดนเทนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่คล้ายกันฮะ ซึ่งมันเป็นปกติมากๆนะเพื่อน อันนี้ไม่ได้ตกใจอะไรมากนะครับสำหรับผลการทดลองยาที่มันออกมาแล้วมันไม่เป็นไปตามที่บริษัทเขาคาดหวังโดนเทอยู่แล้วนะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเนาะ ยอด drop นะ ยอดที่เป็นยาจอประสาทตา drop นะ นี่นะ ลดทั้ง2ตัวเลยนะ เพื่อนๆลองดูนะครับ ในอดีตเนี่ยขายได้ค่อนข้างเยอะเนาะ ตอนนี้ลดลงมานะครับ และอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆ Libtayo นะ ยาตัวนี้ก็เป็นยาบำบัดมะเร็งนะเพื่อนๆ เนี่ยก็ drop เหมือนกันนะฮะ จาก Q4 ปี 24 เนาะ แต่ถ้าเทียบกับ Q1 ของปีเดียวกันเนี่ย ก็ถือว่าโตขึ้นมาได้นิดนึงนะเพื่อน จริงๆก็ควรจะเทียบไตรมาสเดียวกันของแต่ละช่วงเวลานะ แต่เมื่อยอด drop นะ นักลงทุนก็มีหลายกลุ่มเนาะก็ไม่พอใจนะอาจจะยังไม่โดนใจมากนักนะเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ยอดขาย drop แล้วก็โดนเทนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น milestone ของเขานะเพื่อนหรือว่าเป็นไทม์ไลน์ที่เขาจะทำนะฮะในระยะยาวต่อไปนะเป็นภาพรวมให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะอย่างที่บอกว่าเขาเน้นในตอนนี้มียาตายามะเร็งยาภูมิคุ้มกันยาภูมิแพ้ผิวหนังพวกนั้นใช่ไหมเพื่อนในอนาคตนะฮะหรือว่าปีนี้เนี่ยมีแผนที่จะทำอีกนะฮะนั่นก็คือยาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะฮะยามะเร็งนะเพื่อนยาที่เกี่ยวกับโรคหัวใจเนาะมียาเบาหวานลดน้ำหนักด้วยนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ genetic medicine นะพวกวัคซีนพวกยาการตัดต่อพันธุกรรมเหล่านั้นนะครับก็ถือว่าทำค่อนข้างกว้างนะเพื่อนคล้ายๆกับบริษัทยาอื่นๆเลยนะซึ่งนะการที่เขาเฉพาะทางแค่นี้อยู่ใช่ไหมเพื่อนๆขยายไปอีกหลายกลุ่มพวกนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตอ่ะน่าจะกลับมาเติบโตได้นะครับผมว่าบริษัทในตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะหากเพื่อนๆเป็นนักลงทุนสายระยะยาวจริงๆนะ ย้ำนะว่ายาวจริงๆนะการที่ราคาหุ้นมันร่วงลงมาในตอนนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปสะสม ของที่มันมีพื้นฐานที่คาดว่าจะเติบโตได้ในอนาคตเนาะแต่หากใครที่อาจจะยังไม่ชอบความเสี่ยงในตอนนี้เนี่ยการที่หุ้นกำลังเซตตัวใหม่แล้วก็ขยายไปยัง sector อื่นๆเนี่ยผมว่า เพื่อนๆที่ไม่ชอบความเสี่ยงก็อาจจะต้อง watch list หุ้นนี้ไว้ก่อนอาจจะยัง ไม่เข้าสะสมในตอนนี้นะฮะเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลงต่อได้อีกนะครับ ก่อนไปดูราคาหุ้นจริงๆแล้วเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือไทม์ไลน์ของเขาในการรอ approve จาก FDA นะเพื่อนเพื่อนๆจะเห็นว่ามียาอยู่ในเฟส1เฟส2เฟส3เนี่ยอีกเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ยาที่ approve เนี่ยก็มีแล้วนะครับก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ10 กว่าตัวนะฮะ ซึ่งนะเพื่อนไม่ต้องกังวลเลยนะฮะการที่ยาของเขาหมดสิทธิบัตรแล้วทำให้ยอดขายมัน drop เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังมีแผนสำรองนะเพื่อนที่เข้ามารองรับนะก็คล้ายๆกับ AbbVie เพื่อน Humira ที่เขาหมดสิทธิบัตรใช่ไหมยาของ Merck ที่หมดสิทธิบัตรพอหมดสิทธิบัตรปุ๊บก็โดนก๊อปปี้จากคู่แข่งนะก็เลยทำให้ยอดขายมัน drop ด้วยนะ แต่นะครับอยากจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของหุ้นยานะการที่ บริษัทตัวเองรู้นะว่ายาบล็อกบัสเตอร์ของตัวเองเนี่ยจะหมดสิทธิบัตรนะแน่นอนว่าเขามีแผนสำรองในการปล่อยตัวใหม่ launch ตัวใหม่ออกมาอยู่แล้วนะแค่รอให้มันติดตลาดนะรอให้มันยอดขายกลับมาเท่าตัวเดิมนะอันนี้ การลงทุนในหุ้นยาเนี่ยมันต้องลุ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆลุ้นเป็นเฟสเป็นเฟสไปนะเข้าสู่จังหวะลงทุนครับ ราคาที่รูดลงมาขนาดนี้นะเพื่อนย้อนกลับไปนะถ้าเราจะได้ราคานี้นะเราต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 เลยนะซึ่งราคาที่เราคาดหวังนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 470 นะไม้แรกนะครับไม้ที่ 2 สมมุติว่ามันเอาไม่อยู่จริงนะไม้ที่ 2 ถ้าเราจะรอนั้นเพื่อนก็รอตรงนี้ก็ได้นะครับที่ประมาณ จริงๆ 470 ก็ถือว่าต่ำมากแล้วนะครับก็รอที่ประมาณ300 กลางๆก็ได้นะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะลงมาหรือเปล่านะแค่นี้ก็ถือว่าลงมาหนักมากเกินพอแล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะแล้วก็มีอัพไซด์ที่โอ้โหเยอะมากจริงๆนะ ตอนแรกว่า Novo ลงมาเยอะแล้วนะหุ้นนี้ก็ลงมาไม่แพ้กับ Novo เหมือนกันนะครับ ราคาที่เทียบลงมาเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะความเสี่ยงทั้งหมดทั้งมวลนี้นะเพื่อนก็ต้องเทคไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามันมีแต่ข้อดีนะการที่หุ้นมันปรับตัวมาขนาดนี้เนี่ยแสดงว่านักลงทุนเขาไม่มั่นใจเนาะมันต้องมีอะไรแน่ๆนะครับ ซึ่งความเสี่ยงที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะในเรื่องของสิทธิบัตรเนาะอย่างที่ผมพูดไปนะสิทธิบัตรนะครับกฎระเบียบด้านราคายาจากพ่อใหญ่ทรัมป์นะฮะต้นทุน R&D ที่มันสูงขึ้นนะครับ ราคายาที่อาจจะโดนควบคุมนะครับผลการทดลองทางคลินิกที่มันไม่แน่นอนนะถ้าไม่สำเร็จสักทีก็โดนเทอยู่นั่นนะครับสำหรับราคายานะ แต่แลกมากับโอกาสการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะเนื่องจากว่าราคาหุ้นเนี่ยมันปรับตัวลงมาเยอะมากแล้วนะครับ